มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พลอยเอาจริงนะคะ พลอย ภัทรากร โร่แจ้งความ ปมโยงเป็นมือที่3เวียและเบลล่าค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 9 ธันวาคม ที่บก.ปอท.นะคะ พลอย ภัทรากร ตั้งสุภกุล นักแสดงช่อง 3 ที่โดนโยงนะคะว่าเป็นมือที่ 3 ดาราคู่ดังเบลล่ารานีแคมเปญและเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศจนยุติความสัมพันธ์ฉันคู่รักมายาวนานกว่า 9 ปี เปลี่ยนสถานะเป็นแค่เพื่อน เดินทางเข้าพบพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอ รองผบก.ปอท.และร้อยตำรวจเอกบูรชัด ฉัตรประยูร รองสวสอบสวนกก.3 บก.ปอท.พร้อมเพื่อนอีก2คน โดยปฏิเสธไม่ขอให้สื่อมวลชนทำข่าวแต่อย่างใดค่ะแหล่งข่าวเปิดเผยนะคะว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบถามข้อมูลหลักฐานที่ผู้เสียหายรวบรวมมาให้ แต่ยังไม่ชัดเจนว่ามีสำนักข่าวใดบ้าง และคนที่จะแสดงความเห็นในลักษณะที่ต่อว่าดูหมิ่นมีจำนวนมากน้อยเพียงใดค่ะ จึงแนะนำให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนและกลับไปรวบรวมมาให้ชัดเจนอีกครั้ง และให้ไปแจ้งความสน.ทองหล่อท้องที่ของผู้เสียหายให้ทราบเหตุค่ะโดยทางปอท.จะช่วยในการตรวจสอบการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วส่งต่อให้สน.ทองหล่อดำเนินคดีตามที่ผู้เสียหายประสงค์จะเอาผิดต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ